โลกธรรมแปด
สัจธรรมประจำโลก ธรรมะที่อยู่ประจำโลก
เขาเรียกโลกธรรม
มี8ประการ มีลาภก็เสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีนินทา มีสรรเสริญ มีสุขแล้วก็มีทุกข์ ธรรมะ8ข้อนี้เป็นของประจำโลก จะชอบหรือจะไม่ชอบ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เคยหายไปไหน ก็อยู่ประจำโลกอยู่อย่างนี้ โลกธรรม8หมายถึง ธรรมดาของโลก เรื่องของโลก ธรรมชาติของโลก ที่ครอบงำสัตว์โลก และสัตว์โลกต้องเป็นไปตามธรรมดานี้8ประการอันประกอบด้วย โลกธรรมฝ่ายอิทธารมณ์คือ พอใจของมนุษย์เป็นที่รักเป็นที่ปรารถนา 1. ลาภหมายความว่าได้ผลประโยชน์ได้มาซึ่งทรัพย์ 2. ยศ หมายความว่าได้รับฐานันดรสูงขึ้น ได้อำนาจเป็นใหญ่เป็นโต 3. สรรเสริญคือได้ยินได้ฟัง คำสรรเสริญคำชมเชย คำยกย่องเป็นที่น่าพอใจ 4. สุข คือได้ความสบายกายสบายใจ ความเบิกบานบันเทิงใจเริงใจ โลกธรรมฝ่ายอนิฏฐารมณ์คือความไม่พอใจของมนุษย์ไม่เป็นที่ปรารถนา 1. เสื่อมลาภหมายความว่าเสียลาภไปไม่อาจดำรงอยู่ได้ 2. เสื่อมยศหมายถึง ถูกลดอำนาจความเป็นใหญ่ 3. นินทาว่าร้ายหมายถึง ถูกตำหนิติเตียนว่าไม่ดี ถูกติฉินนินทา หรือถูกกล่าวร้ายให้เสียหาย 4. ทุกข์คือได้รับความทุกขเวทนา กายทรมานใจ
โลกธรรมแปดแบบ
ธรรมจักกัปปวัตตนสูตตัง อริยธรรม แก่นธรรม แห่งอริยะ สิ่งที่เกิดขึ้นแต่เก่าก่อนมีอยู่เดิมแต่หลังแล้วในโลก โลกธรรม8คือ8ข้ออันเป็นอุปนิสัยอาการอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ ที่มีอยู่มีตั้งต้นจากหนึ่งและแปรเปลี่ยนตามกันไปขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในขณะนั้น อันอุปนิสัยสันดานของมนุษย์มีตั้งอยู่ในความรู้สึกนั่นเองว่า อาการอันมีแรกเริ่มก่อนและตาม ติดต่อกันมาจาก1ถึง8โดยอาการแรกเริ่มที่1คือ ตั้งต้นของอาการต่อๆไป วกวนสับสนกันไปมาในอาการต่างๆและวนมาอย่างอาการแรกมีดังนี้ 1. รัก อาการที่สัตว์โลกมีแรกเริ่มตามความรู้สึกแรกและจะตามติดต่อกันมาดังนี้ 2. โลภ อยากได้ไม่รู้พออยากมีไว้ครอบครองเพียงแต่ตนเองเท่านั้น 3. โกรธ ความไม่พึงใจในสิ่งอื่น 4. หลง ความเข้าใจที่ไม่ถูก หักเห โลเล งมงาย 5. ลาภ ล้วนได้มาจากไม่รู้ แต่รู้แล้วยังพึงเอามาแก่ตน 6. ยศฐานันดร ยกขึ้นมาว่าเหนือกว่า ให้ผู้อื่นเกรงกลัว ในฐานันดรสูงกว่า ให้ผู้อื่นสักการะ หยิ่งยโสยกยอตนก็มีนั่นเอง 7. สรรเสริญ การถูกยกย่องโดยร่วมตามมาจากยศ สร้างให้มีทั้งอีกหลายๆอย่างมารวมเข้าด้วยกัน 8. ติฉินนินทา ติ การว่ากล่าวในสิ่งที่ตนเองผู้อื่นกระทำแล้วดูไม่เหมาะ ไม่ควรเกิดความไม่พึงใจในสิ่งนั้น ฉิน การดูถูกเหยียดหยามว่าร้ายไม่พึงใจกับการที่ตนมีนั้นว่าน้อยกว่า ด้วยอาการต่างๆ เช่น สายตา ปาก ใบหน้า สะบัดหันหน้าไปทางอื่น และทางวาจาการพูด นินทา การพูดคุยกันหลายคน และต่อๆกันไปเรื่อยๆในทุกๆทางทุกอย่างทุกด้านของผู้อื่น และมีเพิ่มเติมลดลงบ้างในเรื่องนั้นที่พูดกัน ก็มีพอให้สังเขป